ปริญญาไล่ครับกล่าวขอบคุณให้กับท่านประธานเลยครับ
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ จำดีกว่าจด
ชาวค่ายนะครับตามสบายพักเลยก้าวหลังไปนิดหนึ่งครับชาวค่าย
แผ่นดินไหวมันก็ตามมาอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
นายกมารุดีน อาวงศ์ นายสุวรรณพงศร จีเพชร นายจาริยามะสมาน นายสาการิยา ยีตรอ
กันแต่ทุกไม่เหมือนกัน7อำเภอนี้7อำเภอนี้ยังมีคนปองร้ายมีคนที่จะทำลายทรัพย์สินทั้งชีวิตและทรัพย์สินของคุณทำให้เราเป็นทุกข์ และส่วนที่3ครับที่ก็ฝากเป็นการบ้านสัก 2-3 เรื่อง วันนี้เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วยัง ทำที่เป็นน้องเป็นญาติว่าเรามีหน้าที่ทำเกี่ยวกับ การเรียน นะครับไม่ว่าจะเรียนในระบบหรือนอกระบบก็ตามแต่ นะครับที่ต้องเล่าต้องเรียนและเชื่อที่ท่านต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อสังคมชุมชนของท่านณวันนี้คงไม่ใช่เฉพาะทุกข์ในครัวเรือนเราบางทีในภาคเราอาจจะมีทุกข์ไม่เหมือนอีกนะครับท่านของคนรอบข้างที่บ้านมีทุกข์อย่างไร ให้ท่านไป ยิงกับฝ่ายตรงข้ามช่วยเป็นกระบอกเสียง บอกอยู่รัศมีอย่างไรอะไรอย่างไรนั่นเป็นเรื่องของพวกเราแต่การส่งข่าวที่ดี ต่อประเทศชาติที่ผมเคยยกตัวอย่างใน7อำเภอนี้เขาต้องการใครครับต้องการคนที่เป็นผู้ทำให้เราเป็นทุกข์ และส่วนหรือแถวเทพาแถวจะนะเมื่อก่อนจะนะด้วยตัวเอง เขาบอกวิธีการรักษาโดยตัวเองมันก็มีนะครับหมอนี่จะให้คำแนะนำว่าคุณดูซิว่าที่คุณไม่สบายส่วนไปบริโภคอาหารที่เป็นลักษณะเชิงต้องห้ามที่ร่าง